ไปพี่น้องแล้วเวียกแล้วงานแล้ว ไปหาแนวกินก่อนเด้อ คิดออกแล้ว ไปครัวลุงเนียนกันดีกว่าทุกคน ฮอดแล้วครับ ครัวลุงเนียน ครัวลุงเนียนก็มีหลากหลายอาหารด้วยทุกคนเลือกเอาได้ตามใจชอบเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็ตามนี้เลยได้ครับเด้อติดต่อสอบถามเบิ่งเด้อครับเด้อ ส่วนเมนูมันก็มีหลายเลือกให้เลือกจนวินพู้นล่ะ ผู้ใดมักอันใดก็สั่งเอาเด้อครับ ระหว่างที่นั่งท่าอาหารมาสั่งเรียบร้อยแล้วก็นั่งชมบรรยากาศรอบๆร้านไปได้ครับเด้อ ร้านเพิ่นสะอาดถูกหลักอนามัยสั่งอาหารก็บ่โดน แป๊บเดียวได้เลย มาแล้วผัดเผ็ดหมูบ้าผม อีกจานก็จะเป็นกะเพราปูเด้อทุกคนป๊อดจานบักใหญ่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ตอนผมไปนี่ประมาณสี่โมงแลงแล้วเด้อใครอยากลองมาซิมก็มาได้นะครับ ครัวลุงเนียนอร่อยครับ